ほら、ね、毎週来る理由がわかるでしょ。
แกบอกไม่สนุกเลยตกได้คนเดียว <laughs>
ไม่สนุกใช่ไหม
ไม่มีคู่แข่งตกได้อยู่คนเดียว โอ้โห ต่อเนื่องเลยอ่ะ อันตรายครับ โดนอีกแล้ว
มีกลิ่นใช่ไหมคะ
ให้เนี่ยครับหนังมันจะสักๆเนี่ย หนังมันหนังคางคกอ่ะ
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
แรงจัง โอ้ยกัส
อ่า
前回も寝坊していちじかん遅れてますから。
เคยเข็นแต่รถไม่เคยเข็นเรือ
น้ำลงเร็วจังเลย
อืม ดันหัวออกทิศ ดันหัวออกดันหัวออกเลย ไปในร่องเนาะ
したらもうくじまえで。
มีอยากได้กุศลากนะไต่
ครับครับ <laughs> แต่ว่าพยายาม เดี๋ยวเราเวียนเอาอยู่ตรงนี้เนาะ หายเก่า วันนั้นได้ไปสองตัวหลังที่เจ๊มาได้ไปสองตัว ฟุกมันฟุก อยู่ในร่อง อ่าต้องช่วงรอให้น้ำจังหวะเบา มาขึ้นมา แล้วมาจอดเรือขวางท่าวะ ออกท้ายเหรอ ติดปะอ้าว
二人いないと帰れない。使う分だけ手元に入れて
ไปครับ
あ、それでもいいっすよ。いいですいいです。あるある、全然ある。
เดี๋ยวใส่ห้อง พี่ขึ้นไปก่อน เดี๋ยวระวังมือนะ ไปเดินหน้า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 ไป
手気をつけてください。
โอเค ก็ขออยู่ไหน
水下からって。
<laughs>
レイカも仲良しでしょ。
น้ำแรง อะไรครับ
อันนี้แม่ทับ
ก่อนเขาก่อนเขา
เราจะ
ของฟ้าร้อยหนึ่ง
<laughs> เก่าวะ ถ้าเก่าก็เปิดเกมดี อืมโอเคครับ
อืม
เปิดสวย
มาดีวันนี้มาดี วันนี้มากับดวง
<laughs> ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ตัวใหญ่ด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโต๊ะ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  โต๊ะโต๊ะโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะปิวตกน้ำโต๊ะโต๊ะโต๊ะนั่งนู่น ข้างหลังนู่น อืม มีขิงอีกอ่ะ <laughs> อืม
บอย ได้แล้วเหรอ
กินแล้วแต่แล้วแต่แล้ว อะไรไม่รู้ ปลาเหลือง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  ไอเหลือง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 
ไม่ใช่
เหลืองวะหน้าข้างแถว นี่ ครับ เลย ข้างแถว ไอไอยักษ์ไอยักษ์ ไอยักษ์หัวโขนเอามานี่ครับมานี่มานี่
อย่าจับใช่ไหมครับ
ไอยักษ์จับไม่ได้ครับอันตราย
มีเกล็ดไหมคะ อันนี้มันมีเกล็ดไหม
ไหน นิน ได้อยู่ ได้ครับ ปลาแบบเมื่อกี้นั่นแหละ ทอดอร่อยนะ
อร่อยครับไหม
เออทอดก็อร่อยนะ เออ โอ้ย
เดี๋ยว
เก่าแล้ว
หายไปครึ่งตัว
<laughs> วิวิ เก่ามาแล้ว <laughs> เออ ใช่นี่เอาไหม
ไม่เอาค่ะตัวเล็ก
ปล่อยเนาะ
ปล่อยค่ะ อ้าวน่ากินจัง
<laughs> มันแค่แค่เอาเข้ามา
โอ้ เอาไหม
เอา
เอาไหมตัวนี้เอาไหม
เอาเอาเอา
ขี้เหม็นเหรอ อันนี้อะไรขี้เหม็น
อันนี้ปลาอะไรคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออเกี่ยวมือ ปลาส้ม
โอเค
คิมเมน
ไม่อร่อยฟิช
อ๋อ
ปลาแมวครับ
ปลาแมว เล็กกว่า
เพราะว่าคนไม่กินแมวกิน ตัวใหญ่จัง
อะไรเนาะอะไรเนาะ มาแล้วปลาเก๋าปลาเก๋าปลาเก๋าเออได้ได้ได้ตัวนี้ได้ นี่ ปล่อยครับปล่อยจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ เอาปล่อยตัวนี้ไปก็ได้ตัวใหญ่ขึ้นกว่า
โอเคใช่ไหมนี่
action คัน นี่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 มาแล้วนี่ อืมอืมอุ้ยโดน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 
สายรวง ขาวๆอะไรขาว
ปล่อยปล่อย
ปล่อยเหรอปล่อยเหรอ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวบอกไม่สนุกเลยตกได้คนเดียว <laughs> อ่าไม่มีคู่แข่งตกได้อยู่คนเดียว โอ้โห ต่อเนื่องเลยอ่ะ อันตรายครับ โดนอีกแล้ว
มีเกล็ดใช่ไหมคะ
ให้เนี่ยครับหนังมันจะสักๆเนี่ย หนังมันหนังคางคกอ่ะ อันตราย ดูสีมันนะ อือ
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
เออ เออ <laughs> ขาโบกขาโบก โดนโดนโดน เอาเลย แชะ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  <laughs> เอาตามมาด้วยปลาเก๋าครับปลาเก๋า เออ
やったね。
มันจะได้ไม่ปักถุงหนูค่ะ
อ๋อ
これちっちゃい。ポイเลยポイเลย
อือ
เก็บมาทำไมเนี่ยของจี้เนี่ยเก็บมาทำไม
ปล่อยปล่อย
มึง